สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาให้โอกาสให้อนาคต
พี่มีครับ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามทำงานนะเก็บเขาเรียกว่าเก็บหอมรอมริบนะครับเงินต่างๆเพื่อที่แบบฝันไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะมีบ้านสวยๆสบายๆให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในบ้าน
เออ อ๋อ เอ้ยมันจะดราม่าทำไมจะดราม่าทำไม นี่ถ้าเกิดอยากจะสร้างบ้านสักหลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับสำหรับคนที่เรียนคณะนี้ครับพี่ก้าว
คณะไหนอ่ะ
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองครับพี่ก้าวถ้าอยากสร้างบ้านเนี่ยก็ต้องถามหาคนที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องสถาปัตย์อยู่แล้วใช่ไหมและวันนี้เนี่ยพี่มีก็จะพาพวกเราไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ อืมใช่
ซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นที่ที่น้องๆหลายคนมีความใฝ่ฝันอยากจะเข้าไปเรียนใครที่อยากจะเรียนสถาปัตย์ก็ใฝ่ฝันที่จะเรียนที่นี่เป็นลำดับต้นๆ
อืม อ่าใช่แล้วล่ะครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้นะ
ถูกต้อง
แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เกิดอยากที่จะเฮ้ยการขีดเขียนของสถาปัตย์เนี่ยเขาเป็นยังไงเวลาจับดินสอนี่มันต้องจับองศาที่เท่าไหร่
ครับ ไม่ขนาดนั้น <laughs> เขาไม่ต้องมาสอนเรื่องจับดินสอกันแล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆไปดูถึงผลงานชิ้นงานของพี่ๆที่ได้ทำกันเอาไว้จะได้เป็นแรงบันดาลใจเป็น
เอาเหรอ
inspiration ให้กับตัวเอง
เออเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าไหม
ครับผมไปเลยกับช่วงนี้ครับ
Open House on Air ครับ
พี่มีรออยู่แล้วครับไปเจอพี่มีเลยครับ
ไปเลยครับพี่พีไปครับ
เอาละครับต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่วง Open House on Air นะครับ วันนี้พี่มีพาพวกเรามาอยู่ด้วยกันที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับผม จริงๆแล้วเนี่ยพี่มีก็เคยมาที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ คณะนี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างวิชาเยอะแยะมากมาย วันนี้พี่มีก็เลยพาน้องๆมาดูถึงเรื่องราวของสถาปัตย์ที่ เป็นเชิงลึกกว่าเดิม จะได้เห็นกลไกได้เห็นการพัฒนาชิ้นงานที่สนุกแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับพี่มีว่าแค่พูดอาจจะไม่พอเดี๋ยวเรารีบไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่ไปกันเลยครับ น้องๆครับและตอนนี้พี่มีพาพวกเรามาพบกับรองศาสตราจารย์เฉลิมวัฒน์ตันตสวัสดิ์คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองครับที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องราวของการเรียนในคณะนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับก่อนอื่นคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าน้องๆหลายคนเขาคงมีความฝันที่จะอยากมาเรียนที่นี่อยู่แล้วแต่และการผังเมืองเนี่ยมันหมายความว่ายังไงความหมายของชื่อคณะเนี่ยคืออะไรเล่าให้น้องๆฟังหน่อยครับ
ครับเราก็เริ่มมาจากมีสถาปัตยกรรมก็คือออกแบบอาคารทั่วๆไปนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสาขาวิชาชีพคือหมายถึงว่ามีสภาวิชาชีพที่มารองรับมีใบอนุญาตประกอบวิชาได้ในภายหลังเราเปิดสาขาการผังเมืองขึ้นมาสร้างนักผังเมืองออกมาวางผังวาง
ครับผม
ระเบียบต่างๆให้กับเมืองกายภาพแล้วก็ทางทั้งเศรษฐกิจสังคมต่างๆครับ
ครับผม ครับผมงั้นขออนุญาตอาจารย์อีกรอบนึงสรุปหลักสูตรที่มีอยู่ตอนนี้สาขาไหนบ้างให้น้องๆเลือกเรียนได้ในระดับปริญญาตรีครับ
วิชาชีพนะครับวิชาชีพมี5หลักสูตรด้วยกัน
อืม
สถาปัตยกรรมศาสตร์
ครับ
ภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาปัตยกรรมภายใน
ครับผม
สถาปัตยกรรมเพื่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ครับ
แล้วก็การออกแบบชุมชนเมืองที่ไม่ใช่วิชาชีพก็การผังเมืองนะครับแล้วก็การจัดการการออกแบบ
อืม ครับ
อันนี้เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ
ครับผมแล้วในคณะสถาปัตยกรรมและการผังเมืองของที่นี่เนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างกับคณะเกี่ยวกับสถาปัตย์ที่อื่นๆยังไงบ้างครับอาจารย์
นะครับ ครับเราเชื่อว่าเราอยากจะมาทำ อะไรใหม่ๆให้กับวงการสถาปัตยกรรมก็คือเราใช้คำว่านวัตกรรม
อืม
innovation คำนี้คงเคยได้ยินกัน
ครับผม
การสร้างของใหม่ๆ
อืม
แล้วก็ไอ้ของใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยมันได้มายังไง อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เราเน้นเข้าไป
อืม ครับ
นะครับก็เน้นอยู่2อย่างหนึ่งก็คือเรื่องใช้เรื่องกระบวนการออกแบบ
ครับ
หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียก design process อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องมีการคิดแบบผสมผสาน
ครับ
เอาความรู้ศาสตร์ต่างๆหลายๆด้านมาผ
ผสมกัน
สมกัน
ครับผมสำหรับวันนี้ครับน้องๆพี่มีจะขออนุญาตอาจารย์พาน้องๆพาไปดูรอบๆคณะเลยได้ไหมว่ามีอะไรที่น่าสนใจบรรยากาศของห้องเรียนเป็นยังไงมีงานของรุ่นพี่ที่เจ๋งๆสนุกๆน่าสนใจขนาดไหนขออนุญาตนะครับอาจารย์โอเคต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ความรู้เบื้องต้นในวันนี้ขอบคุณครับ
ยินดีครับเชิญเลยครับ ยินดีมากครับขอบคุณครับ
น้องๆครับ นี่แหละครับวันนี้เขาบอกว่าพี่ที่จะมาทำหน้าที่เป็นไกด์ให้กับเราในช่วง Open House on Air เนี่ยมีดีกรีเป็นถึงผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันในรายการ The Face Thailand Season 2 เลยนะครับแน่นอนว่าต้องสวยต้องหุ่นดีต้องมียิ้มที่สวยงามแน่นอนเขาน่ารักมากๆและที่สำคัญเขาต้องสตรองมากแน่นอนครับ เห็นโพสท่าถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นต้องใช่แน่ๆเลยเดี๋ยวไปเจอพี่เขากันเลยดีกว่าครับตามมาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ใช่พี่นัตโตะหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องใช่อยู่แล้วแหละครับเห็นอย่างนี้ได้เห็นในรายการ The Face ก็นึกไม่ถึงว่าจริงๆแล้วตัวจริงจะเรียนสถาปัตย์อะแนะนำตัวกับน้องๆหน่อยครับเรียนอยู่ชั้นปีไหนสาขาไหนแล้วตอนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อณโตะณฐาสินีป้องขันนะคะ อยู่ชั้นปีที่2
อยากจะถามพี่ณโตะครับว่าเห็นอย่างนี้เนี่ยทำไมเรามีแรงบันดาลใจอะไรถึงเข้ามาเรียนที่นี่ตั้งแต่ตอนที่สอบเข้าปีหนึ่ง
คือเป็นคนชอบเดินทาง เราก็เห็นอะไรสวยๆงามๆ เราก็ชอบถ่ายวาดรูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วคือว่าเราไม่ใช่คนที่ชอบอ่านหนังสือ
อืม
เพราะฉะนั้นคณะเนี้ยตอบโจทย์คนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือได้ด้วย เพราะว่าเราทำงานเป็นชิ้น
ครับ
และไปส่งอาจารย์ค่ะ คือหนูชอบอะไรที่มันเห็นเป็นชิ้นงานและไปส่งให้เขาเห็นภาพว่าเออเราทำไม่ใช่ว่าจำแล้วก็ไปเขียนใช่ค่ะ
ครับ อืม เอาแต่สอบอะไรอย่างนี้อ๋อ แต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาถึงจุดนี้ได้ก็ต้อง พยายามเต็มที่ต้องทุ่มเทต้องสอบต้องอ่านหนังสือแบบหนั่กหน่วงมากโอเค
ก็ใช ภูมิใจมาก
สุดยอดครับวันนี้พี่ณโตะจะพาพวกเรา ไปดูทุกซอกทุกมุมของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองแห่งนี้นะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนพี่ณโตะพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมค่ะ
โอเคงั้นไปกันเลยครับ น้องๆครับและตอนนี้พี่ณโตะก็พาเรามาอีกห้องห้องหนึ่งดูลักษณะเหมือนเป็นห้องสตูดิโอที่แบบว่ากว้างใหญ่มากแต่ว่าทำไมวันนี้พี่ๆนักศึกษาดูมีจำนวนน้อยจังเลยครับพี่ณโตะครับ
ก็เป็นวิชาสตูดิโอของปี 4 ค่ะซึ่งเขาก็จะแบ่งกลุ่มกันตามความสนใจเฉพาะของนักศึกษาและความถนัดของอาจารย์ค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นวิชาเรียนวิชา Integrated Architectural ค่ะ
อื
Design ของปี
ม
4 นี่เองค่ะ
อ๋อ อาจารย์ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
อยากจะมาทราบถึงเรื่องของวิชาที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นี่นะครับว่าพยายามผลักดันด้านไหนเป็นพิเศษครับ
คือกลุ่มเรานะครับชื่อกลุ่ม Transformable Space คือการศึกษาพื้นที่ในสถาปัตยกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงรูปทรงได้
อืม
ครับผม
เปลี่ยนแปลง
อ๋อค่ะ
ที่ว่างได้โปรเจกต์แรกเราก็ให้เด็กๆเนี่ยได้ลอง ศึกษาพวกงาน mechanic ทั้งหลายครับงานการขยับกลไกทั้งหลายนะครับจะมี
ครับ
อ๋อค่ะ
การที่เด็กแต่ละคนเขาได้
อ๋อ
ลองทำงานประติมากรรมสักอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาได้
อันนี้คือเป็นงานของนักศึกษาคนเดียวหรือว่าทั้งกลุ่มฮะ
อันนี้คนเดียวครับคนเดียว
คนเดียวทำชิ้นนี้ออกมาเลยเหรอ
อันนี้คนเดียวครับ
สุดยอด
อันนี้ต้นทางเขาเป็นไม้ถูพื้น
อ๋อ
เริ่มต้นจากไม้ถูพื้นครับแล้วเขาก็ถอดกลไกของไม้ถูพื้นออกมา แล้วก็พัฒนาต่อออกมาเป็นงานประติมากรรมสุดท้ายได้ ชิ้นนี้ก็เป็นโปรเจกต์ถัดมาโปรเจกต์ที่2ครับเป็นเรื่องของ
อืม
มีเรื่องของ space ของอาคารเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว
ครับ
คือมีพื้นที่ของอาคารเข้าไปเกี่ยว อันนี้โจทย์คือทำเป็นเหมือนร้านขายของ
อืม
นะครับร้านขายของเนี่ยมันจะมี เวลาเปิดกับเวลาปิดใช่ไหมครับเราก็เลยออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่มันสามารถขยับเปลี่ยนแปลงได้
ครับผม
ตอนปิดเป็นฟังก์ชันประเภทหนึ่งพอเปิดออกมาแยกขยายฟังก์ชันข้างในก็จะถูกใช้งานแบบเปลี่ยนแปลงออกไป
อืม อ๋อนี่นึกภาพถ้ามีคนอยู่ด้านในก็คือเดินอยู่ในร้านข้างล่างได้แล้วพอตอนปิดนะฮะ
นะครับ ใช่ใช่ครับ ตอนปิดก็ จะเกิดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็คนก็สามารถที่จะเดินเป็นบันไดขึ้นไปใช้งานที่ข้างบนหลังคาได้
โอ้ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับเมื่อกี้เนี่ยพี่ณโตะบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ ทำกลไกเกี่ยวกับการขยับได้เหมือนกันแต่ว่าเพิ่มเซ็นเซอร์เข้าไปอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับ
ใช่ครับ ใช่ ก่อนอื่นแนะนำก่อนว่ากลุ่มนี้ชื่อกลุ่ม Interactive Space นะครับ Interactive Space ถ้าแปลเป็นไทยก็คือพื้นที่ที่สามารถที่ปรับเปลี่ยนได้
ครับผม อืม
นะครับสำคัญก็คือกลุ่มเราเนี่ยเรา นอกจากสถาปัตยกรรมปกติแล้วเราจะมีการบูรณาการทางด้านคอมพิวเตอร์เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีทางกลไกทาง mechanic เข้ามาด้วย
ครับผมอ๋อ อืม
เพื่อที่จะให้สามารถขยับได้
ครับ
อย่างเช่นขยับตามแสง
อืม
นะครับลองอย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นต้นแบบเริ่มแรกเฉยๆนะครับว่าเขาคิด
ครับ ครับผม
structure ที่แบบสามารถจะปรับเปลี่ยนฟอร์มของมันจากการที่เนี่ย แสงแดดอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่ามีแสงเข้ามาปุ๊บ
ไอตัวนั้นคือเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวรับแสงอยู่
ใช่ถูกต้องครับถ้ามีแสงมากแสงน้อยนะจะให้ตัว structure ตัวนี้ ขยับในลักษณะไหนนะครับ
ยังไง อ๋อโอ้โห
อย่างตัวอย่างเนี้ยเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้ว่าถ้าสมมุติเป็นอาคารที่แบบป้องกันแดดได้ยืดออกไปป้องกันแดดแต่ถ้าลมมาแล้วแดดไม่มีอย่างเงี้ยก็สามารถที่หดเก็บได้
ครับ อืมอืม อืม ครับ โอ้โห อะไรอะครับเนี่ย
ตัวนี้ครับจะเป็นดีไซน์ให้เป็นดอกบัวที่เป็นตัวที่สามารถขยับตามความเข้มของแสงครับแล้วก็เสียงได้ครับใช่ครับตามเพลง
คือเซ็นเซอร์รับทั้งแสงแล้วก็เสียงเลย
อันนี้คือตัวอย่างการขยับนะครับของดอกไม้
ครับผม
อุ้ยนี่มันคืออะไรอะคะพี่อยากเล่นนะคะพี่มีนะตัวอยากเล่น
ใจเย็นๆใจเย็นๆรู้แล้วเหรอครับว่ามันคืออะไรยังไม่รู้เลยต้องมาถามพี่ๆเขาก่อนว่ามันคืออะไรแล้วเล่นยังไง
ค่ะ แล้วมันคือ
นี่มันคืออะไรครับพี่ๆ
ตัวนี้เป็นการพัฒนามาจากตัวที่แล้วนะครับ คือเหมือนกับว่าเรานำจาก
อืม
2 มิติใช่ไหมครับ เราไปทำเป็น
ครับ
ค่ะ
3 มิติ เป็นพื้นที่ที่เราสามารถแบบเข้าไปใช้งานได้
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สนุกหรือเปล่าครับสำหรับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแห่งนี้ที่วันนี้เนี่ยพี่ณโตะก็ได้ทำหน้าที่พาพวกเราไปดูหลายสิ่งหลายอย่างหลายส่วนหลายวิชาได้เห็นอะไรเจ๋งๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้แน่นอนครับเทปหน้าเนี่ยเราก็จะยังอยู่กันที่เดิมและพี่ณโตะก็จะยังอยู่กับเราด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าให้อยู่นะโตก็คงแย่งรับบทบาทเป็นพิธีกรแทนแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห ถ้าเกิดพี่ณโตะจะอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นพิธีกรด้วยกันก็ดีเลยครับ อยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวคราวหน้ายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแน่นอนครับสำหรับวันนี้หมดเวลากับ Open House on Air แล้ว แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายครับ
ช่วงหน้าห้องเรียนออนแอร์ติววิชาภาษาอังกฤษ อาจารย์ปุยฝ้ายเตรียม grammar เนื้อๆคำศัพท์เน้นๆ มาฝากน้องๆ แล้วพบกันครับ